ดาวพระราหูย้ายราศีเนาะ ในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ส่งผลยังไงกับ ชาวลัคนาราศีตุลแล้วก็ราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยคือเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ 17 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะส่วนลัคนาเนี่ยจะได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลและก็ราศีตุลมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำราศีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือคนถือขันช่างเป็นราศีแม่ธาตุลม ก็มาดูกันนะพระราหูย้ายจากเมษเนี่ย ไปอยู่ตรงมีนนะย้ายจากการเล็งลัคนา เล็งตัวของชาวตุลเนี่ยไปอยู่ในมุมอรินะคะ พระราหูมาจากภพปุตตะ นะปุตตะอริก็หมายถึงว่านะคะ การทำงานหรือว่าการปฏิสัมพันธ์สิ่งต่างๆที่ ทำกับคนที่อายุน้อยกว่าเนาะก็ให้ระมัดระวังมันจะมีปัญหา นะคะและก็ปุตตะมันยังหมายถึง สิ่งใหม่ๆการจะทำอะไรสิ่งใหม่ๆก็ ให้ ดูให้ดีเนาะให้ระมัดระวังในการที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อันนี้คือความหมายของพระราหูถูกไหมพระราหูที่มันย้ายออกไปแต่ พระราหูที่มาอยู่ในภพที่6เนี่ยเขาเรียกว่าได้เป็นเกณฑ์พิเศษเป็นเกณฑ์พระราหูขันธพล ราหูขันธพลนี่หมายถึงเป็นราหูที่ชนะศัตรู เนาะจริงๆพระราหูตรงนี้ต้องมีศัตรูถูกไหมต้องมีคู่แข่ง จริงๆถ้าเรารู้ในเรื่องของแต่เกณฑ์ของขันธพลมีจุด ที่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคือเมื่อมีศัตรูเราต้องปล่อยวาง อย่า เอาตัวเองไป เหมือนทำให้ตัวเองเสียหายเงี้ยไปปะทะไปอะไรเงี้ยให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยเพราะถ้าเรา ปล่อยวางได้เนี่ยพระราหูขันธพลเนี่ย คู่แข่งหรือว่าศัตรูต่างๆจะแพ้ภัยตัวเองไปเองแต่ถ้าเราเอาตัวเองไปเล่นด้วยเนาะเอาไปปะทะไปแข่งขันแบบช่วงชิงอะไรเงี้ย เราก็จะบาปไปครึ่งหนึ่งนะขันธพลมันจะไม่ได้ทำงาน 100% ถ้าจะให้ทำงาน 100% สำหรับราหูขันธพลเนี่ยต้องปล่อยวางให้ศัตรูแพ้ภัยของตัวเองไป แผ่เมตตาเนาะ อโหสิกรรมบ่อยๆและเดี๋ยว สิ่งต่างๆที่เขาคิดไม่ดีกับเราอะเดี๋ยวจะย้อนเข้าหาเขาเองอันนี้คือมันเหมือนบูมเมอแรงเลยนะของขันธพลจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเราเริ่มเราไปต่อต้านไปปะทะ ไอสิ่งที่จะไปดีดกลับมาเขาน่ะมันจะยังไม่ค่อยไปมันจะอยู่กับกึ่งกลางอยู่เราต้องรับไว้ครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเราแบบว่าปล่อยวาง ใครจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาใครทำยังไงได้อย่างนั้นให้เราคิดอย่างนี้ ขันธพลจะทำงานของมัน มันดีตรงที่ว่า ศัตรูแพ้พ่ายนะเกณฑ์ของขันธพลนะดาวราหูขันธพลจะเป็นแนวนั้นนะคะก็ขอให้ตุล ถ้าคิดจะทำอะไรก็ขอให้ตั้งใจดีๆจะประสบความสำเร็จเนาะและอีกสิ่งหนึ่ง ที่มันทำให้ มันจะสามารถให้เราสำเร็จได้อีกสิ่งหนึ่งคือดาวพฤหัส ซึ่งจะไม่อยู่คู่กับดาวพระราหูแล้วนะปกติพระราหูเล็งเรานี่ก็ถือว่าแบบ สิ่งที่พระฤหัสจะให้คุณน่ะได้ราชาโชคเต็มตัวมันก็ไม่ค่อยให้คุณทั้ง 100% น่ะมันก็ได้ครึ่งเสียครึ่งอะไรเงี้ยแต่พอราหูออกปั๊บ พระฤหัสเองเนี่ยกลายเป็นว่าตอบสนองให้คุณเราเต็มที่แสดงในเรื่องของ สิ่งที่จะได้ราชาเนี่ยเราก็ได้ประโยชน์เต็มที่ละอะไรเงี้ยก็ลัคนาราศีตุลเป็นช่วงที่ ถ้าคิดนะถ้าคิดอยากจะทำอะไรในช่วงจังหวะนี้ให้เริ่มต้นทำ นะเป็นจุดที่ดีของตัวเองจุดหนึ่งเหมือนกันนะแต่ถามว่ามีคู่แข่งไหมมันก็จะทำให้มันมีสิ่งที่ทำให้อึดอัดใจอย่างที่บอกถ้าเกิดมีคู่แข่งคนมาทำให้เราไม่สบายใจให้ปล่อยวางแพ้ไม่ตายเขาบ่อยๆอันเนี้ยเดี๋ยวเขาแพ้ภัยไปเอง ยังไงพระราหูก็อยู่ในภพอริก็เป็นเกณฑ์ขันธพลแต่สิ่งหนึ่งที่ขันธพลเองก็จะช่วยเราไม่ได้คือเรื่องสุขภาพพระราหูอยู่ตรงนี้ อยู่ในมุมอริมีดาวอยู่อย่างเงี้ยดาวลอยกลับมาหรือว่าดาวจรกลับมาอย่างเงี้ยก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วย และพระราหูเองมาจากภพปุตตะ หมายถึง บุตรหลานบริวาร เนาะก็ให้ชาวลัคนาราศีตุลที่มีลูกมีหลานอะไรต่างๆเนี่ยระวังเขาจะเจ็บป่วย เนาะจะมีปัญหาอะไรเงี้ยดูแลใกล้ชิดกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะสำหรับเรื่องนี้แต่ถ้าเรื่องอื่นๆมันมีจุดเหมือนกันแหละอุปสรรคเหมือนกันแหละเพราะว่ายังไงขันธพลถึงแม้จะเป็นเกณฑ์พิเศษแต่ยังไงก็ต้องผ่านปัญหาต้องผ่านปัญหาก่อนและต้องผ่านให้ได้นะคะ มองถึงปัญหาและใช้ปัญญาใช้ดาวพฤหัสในการแก้ปัญหา แล้วคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปแก้ผ่านการแก้ปัญหาไปได้ปั๊บแล้วเนี่ย สิ่งที่จะต้องได้สิ่งที่ต้องให้คุณนะสิ่งที่จะเจริญรุ่งเรืองเนี่ย มันก็จะให้คุณเต็มที่ให้ผลเต็มที่ นะ ให้ได้ ดังที่ดาวพฤหัส ได้ตำแหน่งราชาโชคเล็งลัคนาเนาะแต่พฤหัสจะให้คุณ อันนี้ก็เป็นทริคอีกอย่างหนึ่งนะเป็นในเรื่องของเคล็ดอีกอย่างหนึ่งคือพฤหัสหมายถึงบุญ หมายถึงสิ่งดีงาม คนที่ทำสิ่งดีๆนะเป็นคนที่กตัญญูกตเวทีตลอดมาโดยตลอดเนี่ยพอพฤหัส มาอยู่ในมุมดีส่องถึงตัวเราอย่างเงี้ยจังหวะแบบเนี้ย เราจะให้คุณเราเต็มที่บุญที่เราเคยสร้างไว้จะตอบกลับมาหาเรา เนาะจะเป็นเกราะป้องกันสิ่งต่างๆที่ จะมีภัยถึงตัว นะเป็นจังหวะโชคเป็นจังหวะโอกาสมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับชาวลัคนาราศีตุลคนตุลอยากจะเปลี่ยนงานอยากไปทำอะไรใหม่ๆจังหวะนี้เป็นจังหวะโอกาสที่ดีๆที่ตุลควรจะใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์นะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลใน จังหวะที่ดาวพระราหูย้ายในรอบนี้ก็คงจะจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ